สวัสดีครับ ผมชื่อบัณฑิตนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว กันเลี้ยวล้อสูงตัวนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยผมซื้อจาก ร้านวิถีเกษตร เขาบอกว่าเขาอยู่พิมายนะ แต่ผมไม่ได้ไป ผมซื้อผ่านทางไปรษณีย์ เวลาซื้อเนี่ยเขาจะให้มา2ตัว แล้วก็มีน็อตด้วย วันนี้ผมมาลองไถแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะกันเลี้ยวตรงนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ใส่ พอไม่ใส่ปั๊บเนี่ยข้างหน้าเวลาเลี้ยวขวามันจะชนตรงนี้ แล้วก็เวลาเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะไปชนกอง หลังจากใส่ไปแล้วเนี่ยโอเคครับ มีข้อเสียอันเดียวคือ วงเลี้ยวมันจะกว้าง นะครับ ก็ เวลาสั่งซื้อเนี่ยเขาจะให้น็อตมาด้วยนะครับเราก็ถอดน็อตเก่าออกแล้วก็ให้น็อตที่ร้านเขา ใส่ได้เลย นะครับ ก็ใช้ดีครับ ตรงนี้มัน ตรงนี้มันเป็นการเลี้ยวเดิมอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมาชนตรงนี้ นะครับ วงเลี้ยวก็จะกว้างขึ้น ก็ใช้วิธี ถอย สองรอบ แต่ว่าพอขับสักวันสองวันก็จะเริ่มชินแล้ว โอเค สุดยอดครับ